ระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีที่สะพานวัดจันทนารามอำเภอเมืองจันทบุรีเริ่มมีปริมาณสูงขึ้นแม้ว่าจะยังอยู่ต่ำกว่าจุดวิกฤตอีก2 เมตรแต่ก็ยังน่ากังวลเพราะหากมีฝนตกซ้ำติดต่อกันหลายวันเกินกว่าวันละ100 มิลลิเมตรจะทำให้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมฝั่งตะวันตกของเมืองจันทบุรีอาจจะไม่รอดจากปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองจันทบุรีส่งเจ้าหน้าที่ตัดต้นไม้ที่ขวางทางน้ำบริเวณคลองน้ำใส จุดรับน้ำสำคัญใจกลางเมืองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะพื้นที่เกี่ยวเนื่องกัน เทศบาลเมืองจันทบุรียังมีการลอกท่อทั่วเขตเทศบาลพร้อมรับปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เพราะบางช่วงเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้เปิดท่อแล้วก็ได้การลอกท่อในส่วนที่เราทำได้ด้วยแรงงานคนนะครับส่วนเรื่องของการพร่องน้ำในเรื่องของทุ่งนาเชยก็ดีหรือการจุดต่างๆก็ดีนะครับ ทางเทศบาลเมืองจันทร์นะครับก็บริหารจัดการน้ำในการพร่องน้ำตลอดเวลาเพื่อสามารถรองรับน้ำเพื่อจะท่วมในเขตในตัวเมืองนะครับในจุดที่หลังแขวงรอบทะเลสาบข้างสนามกีฬากลางต่างๆเนี่ยเราก็ยังเชื่อครับว่า ดีขึ้นค่อนข้างจะเยอะอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คงเป็นเรื่องของบริเวณของน้ำใสที่ติดคลองน้ำใสนะครับเรื่องของพญาตังเรื่องของ FM ต่างๆที่ติดคลองน้ำใสตรงนี้เนี่ยต้นสิงหาเนี่ยเราจะทยอยวางพล็อตจุดในเรื่องของการวางเครื่องสูบน้ำต่างๆเบื้องต้นเนี่ยเราดูไว้9จุดถ้าฝนตกอยู่ในระดับไม่เกิน200เนี่ย มิลลีเนี่ยผมก็ยังมองว่าเรายังเอาอยู่ในส่วนของใกล้แม่น้ำเนี่ยผมยอมรับว่าไม่กังวลเท่าที่คลองน้ำใสนะครับเพราะว่าคลองพระดีลำไพเราเห็นศักยภาพของคลองพระดีลำไพในครั้งที่แล้วนะครับ
ทุกวันเจ้าหน้าที่จะเฝ้าสังเกตระดับน้ำที่ฝายยางท่าระม้าอำเภอมะขามเพื่อเปิดประตูระบายน้ำของภักดีรำไพ เพราะเป็นหนึ่งจุดที่จะช่วยผันน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำจันทบุรีไม่ให้มีมากเกินไปออกสู่ทะเล ลดผลกระทบน้ำระบายไม่ทันเขตเมืองจันทบุรีซึ่งเป็นแผนที่ชลประทานจังหวัดจันทบุรีทำไว้ เพราะสภาพอากาศในปีนี้ประเมินไว้อาจไม่เป็นไปเหมือนทุกปี
เราสามารถรับน้ำได้อีกเต็มศักยภาพอีก 32.5% ไอ้ฝนที่เหลือเนี่ยถ้าอยู่กด ตามเกณฑ์ค่าเฉลี่ยนะครับที่เหลืออีกมัน 1,700 มิลเนี่ย ทาง กรมชลประทานเองโดยโครงการจันทบุรีและก็ร่วมกับหน่วยงานที่เขาสามารถบริการน้ำได้นะครับเพราะว่าเราทำการพร่องน้ำมาตลอดกรมชลประทานเองจะมีตัว เครื่องมือ ก็คือติดตามระดับน้ำนะครับเป็นสถานีโทรมาตรนะครับไล่ตั้งแต่ ฉมันลงมานะครับแล้วก็จนมาถึงจุดที่ บริเวณฝายยางท่าละมานะครับตรงนั้นเองเป็นตัวที่บ่งบอกในส่วนของปริมาณที่จะไหลน้ำนั้น จันทบุรีจะไหลก่อนเข้าเมืองนะครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมากเนี่ยทางเราจะบริหารจัดการโดยที่ เปิดบานระบายของประตูคลองลำไพแห่งนี้นะครับเพื่อเปิดรับน้ำตัดยอดน้ำก่อนที่จะเข้าเมืองส่วนหนึ่งคือให้เข้ามาที่ประตูคลองภักดีลำไพ
ปัจจุบันปริมาณน้ำในอ่างกักเก็บน้ำทั้งจังหวัดยังเหลือพื้นที่รับน้ำได้อีกร้อยละ 32.5 ปีนี้หลายฝ่ายจึงร่วมกันแก้ไขปัญหาก่อนฤดูฝน เพราะหวังว่าจะช่วยไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมไม่คล้ายกับปีก่อนหรือหากเกิดก็จะป้องกันให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด ณัฐวัฒน์ วรเมธากรถ่ายภาพ ศิรินทิพย์ประทุม ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน